สวัสดีครับ SALVIA the Magician Escape Series เทปนี้ผมจะสอนการสะเดาะกุญแจบ้านนะครับ เป็นกุญแจ ชนิดนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ เราเรียกมันว่า padlock นะ เป็นกุญแจ ชนิดที่นิยมใช้กันตามบ้านเรือนทั่วไปนะครับ ก่อนอื่นใดที่ผมจะสอน ก็จะเน้นย้ำเรื่อง จุดมุ่งหมาย ผมสอนเพื่อที่จะ ให้คุณผู้ชม นำไปใช้ประโยชน์ สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นคุณลืมกุญแจไว้ในบ้าน อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัว สามารถที่จะปลดล็อก เข้าบ้านได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเสียเวลาตามช่างกุญแจนะครับ ผมมีอุปกรณ์ สำหรับปลดล็อก นะครับ ที่ถูกสร้างมาจากโรงงานมากมายนะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่างกุญแจใช้ ทำมาหากินนะปลดล็อกนะครับ อันนี้ผมไปยืมเขามา แต่ว่า เวลาผมสอนผมจะไม่ใช้เครื่องมือพวกนี้นะครับ เพราะว่า มันเป็นเครื่องมือที่ ช่างกุญแจเท่านั้นที่มีนะครับ ผมจะใช้อุปกรณ์ที่คุณสามารถหาได้ที่บ้านคุณหรือว่าหยิบยืมใครจากนอกบ้านได้ในกรณีที่คุณเข้าบ้านไม่ได้นะครับ จะเป็นกิ๊บ สำหรับ หนีบผมนะครับ1ตัว นะแล้วก็ คลิปหนีบกระดาษอีก1ตัวนะครับ เอามาประดิษฐ์เป็นอุปกรณ์ หน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเหมือนกับ อุปกรณ์ที่ผมใช้สาธิตสะเดาะ ตอนต้นวิดีโอนะครับผมใช้2ตัวนี้แหละ นะครับไปย้อนดูได้นะครับซึ่งมันถูกประดิษฐ์ออกมาจาก2ตัวนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการประดิษฐ์นะครับ ก่อนอื่นกิ๊บ ก็ให้ง้างมันออกมานะครับ ง้างถ้า คุณผู้หญิงไม่มีแรงก็ให้คุณผู้ชายทำก็ได้นะครับ ง้างออกมาแต่มันไม่ต้องใช้แรงอะไรมากหรอกนะครับอันนี้ผมจะ ใช้คีมนะ ง้างออกมาให้มันเป็นเส้นตรง นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหนึ่งที่มันเป็น ตุ่มๆเนี่ย ก็ให้ดึงทิ้งไปนะครับ ดึงทิ้งด้านหนึ่งไป เอาออกนะครับ แล้วก็งอมัน นะเราใช้ด้านเดียวพอนะครับ ดึงตุ่มๆทิ้งไปแล้วก็งอมัน ให้อยู่ในรูปนี้ นะเป็นรูปตัว L นะครับ ความยาวมันประมาณ 1.5 เซนนะครับประมาณนี้ งอ เราสามารถดันกับพื้นได้นะถ้าไม่มี ตัวคีมนะครับแต่คีมนี่ไปขอยืมใครเขามาก็ได้แหละ นะ งอให้เป็น90องศานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมทำให้มันมี ลักษณะใกล้เคียงกับ อุปกรณ์ที่ช่างกุญแจใช้มากที่สุดนะแต่ก็ทำมาจากกิฟนะครับด้านล่างนี่ยังมีตุ่มอยู่เลยเห็นไหม มีตุ่มอยู่นะครับ เราก็แค่ดัดตรงนี้วนไปอีก นะครับ ให้มันใช้ ไขถนัดตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่เราใช้นะครับ เราเรียกมันว่า เหล็กพานะครับคนไทยเรียกแบบนั้นแต่ว่าจริงๆผมเรียกว่า turning นะครับ ชื่อจริงๆของมันคือ turning คือตัวหมุน นะครับทำหน้าที่เหมือนตอนกุญแจไขนะครับ เพราะกุญแจเนี่ยมันมีหน้าที่2อย่างคือเข้าไปถอดสลักด้านในนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือพอถอดสลักปุ๊บเนี่ยซี่ฟันกุญแจเนี่ยพอมันเข้าไปไขสลักของมันแล้ว เราก็ต้องหมุนใช่ไหม ตัวนี้จะเป็นตัวหมุนนะครับ และอีกตัวหนึ่งเป็นตัวถอดสลักนะครับตัวถอดสลัก ก็ประดิษฐ์ง่ายมากแค่ง้างมันออกมา อันนี้ใช้มือง้างได้นะครับ แต่ปลายมันต้อง โค้งนิดนึงนะครับแบบ นี่ประมาณนี้ โค้งนิดนึง เราใช้พื้นดัดกับพื้นก็ได้นะครับ โค้งแบบนี้นะ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปแล้วรู้สึกมันติด อันนี้ใส่ได้อยู่นะครับถ้าเกิดใส่เข้าไปแล้วรู้สึกมันติดเนี่ยมันแสดงว่าองศามันมากไปนะครับ เราก็ปรับแต่งได้ คุณต้องฝึกมาก่อน นะก็คือคุณดูวิดีโอตัวนี้ของผมตั้งแต่ขั้นตอนการประดิษฐ์อุปกรณ์นะครับจนไปถึง วิธีการไขเทคนิคของมันนะครับแล้วพอคุณเจอสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆอ่ะคุณจะทำได้ไม่ยาก นะผมจะแนะนำให้คุณติด อุปกรณ์เนี่ย2ชิ้นไว้เนี่ยติดไว้กับตัวนะครับใส่กระเป๋าไว้ก็ได้กระเป๋าสตางค์หรือว่าติดไว้ในรถนะครับก็จะดีมากนะ นี่นะครับ คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ประดิษฐ์อุปกรณ์นะเผื่อคุณลืมกุญแจหรือว่าถ้าเกิดว่า คุณมีเพื่อน ที่ลืมคุณก็ ไปช่วยเขาไขได้นะครับเป็นฮีโร่นะ ก่อนอื่นผมจะให้คุณรู้จัก และเห็นถึงการทำงานของโครงสร้างภายในของกุญแจที่คุณใช้ทุกวันนี้ก่อนนะครับ โครงสร้างภายในของมันเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนี่คือ ด้านในของกุญแจ padlock ที่เราใช้กัน ในชีวิตประจำวันนะครับปกติเราจะใช้กุญแจไข นะเราจะใช้กุญแจไขเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ตัวด้านล่างนี้เป็นสปริงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกุญแจ มันจะมีรูตรงนี้เพื่อระบายน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำขังเพราะว่าถ้าสปริง มันโดนน้ำมากๆสปริงเป็นสนิมนะครับมันก็จะผุแล้วกุญแจก็จะเสีย ตัวตรงกลางเนี่ย เขาเรียกว่า ตัวสลักนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ ล็อก สลักเล็กๆข้างหน้านี้อยู่นะครับ ตัวเนี้ย ห้องของมันนะครับ เป็นชั้นๆมีทั้งหมด7ชั้นนะครับ ชั้นบนสุดคุณจะเห็นมันจะมีสปริงเล็กๆของขวางอยู่เดี๋ยว ผมให้กล้องมัน โฟกัสก่อนนะครับ ชัดๆเนี่ยมันจะมีสปริงเล็กๆอยู่ เห็นไหมครับ เป็นชั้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 น ด้านบนสุดนั้น เป็นสปริงตัวที่บอกว่าสลักอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ อีก6ตัวเนี่ยจะต้องอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับตัวบนนะครับ กุญแจแต่ละ ชิ้นเนี่ยมันจะมีสลัก รูปแบบแตกต่างกันไปนะครับนั่นคือเหตุผลที่เราไม่สามารถจะใช้ ลูกกุญแจไขแทนกันได้นะมันจะมี อัตลักษณ์พิเศษของมันนะครับ สลักอยู่กันคนละที่นะอย่างตัวนี้พอใส่เข้าไปปุ๊บคุณจะเห็นว่าสลักทั้งหมด มันจะอยู่ขนานกันนะครับ คุณเห็นสีทองทองไหม นะครับขนานกันกับตัวบนหมดเลยนะครับ มันก็จะไขออกได้นะครับ นี่คือการทำงานของมัน พอใส่กลับเข้าไปมันก็จะสั้นๆยาวๆ เนี่ยตามลักษณะซี่ของกุญแจ พอซี่รูกุญแจเนี่ยมันเข้าไปทดแทนพื้นที่สั้นยาวนั้นมันจะทำให้ ทุกตัวมันขนานกันเห็นไหมครับ ผมถอดออก ผมให้ดูใกล้ๆนะ กล้องซูมได้ป่ะไม่รู้ ผมจะให้ดูใกล้ที่สุดนะครับ อันนี้เห็นไหม ไม่ขนานกันนะ พอใส่เข้าไปปุ๊บ นี่ขนานกันแล้วเห็นไหมครับ ไอ้ที่ขนานกันนะผมหมายถึงตัวสลักสีทองนะ มันถูกถอดออกมานะครับจากแกนกลาง นะมันถึงหมุนได้นะเห็นไหมครับ แกนกลางเนี่ยมันถูกสลักตัวเล็กๆเนี่ยเสียบล็อกอยู่ สั้นบ้างยาวบ้างนะครับไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปแทนที่ ทุกตัวจึงปลดล็อกและทำให้แกนกลางเนี่ยหมุนได้ ไม่งั้นมันหมุนไม่ได้เพราะไอ้พวกนี้มันเสียบล็อกไว้อยู่นะฮะ มันเสียบล็อกตรง ที่มันจะเป็นช่องว่างซีซีนี้นะครับ สปริงก็จะมีด้านบนนะ เพื่อที่จะดึงตัวนี้หมุนออกแล้วก็สปริง ด้านล่างแนวตั้งแนวนอนนะครับ นี่คือโครงสร้างของมัน คราวนี้เราจะมาทดลองไข ตัวนี้กันดูนะครับเรียกว่าเป็นตัวฝึกนะของช่างกุญแจ ในบทเรียนเริ่มแรกของการสะเดาะกุญแจ padlock นี่ถือว่าเป็นพื้นฐานนะครับ เขียนเนี่ยมันมองเห็นนะมันก็จะไม่ยากนะครับ ผมจะเขี่ยใกล้ๆแล้วกันนะ ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนะครับ จริงๆเราใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะ ที่ถูกเราต้องใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยเอาตัวนี้เสียบ แล้วตัวนี้หมุนดันเอาไว้ พอมันออกปุ๊บเนี่ยเรา ใช้นิ้วก้อยดันนะครับดันให้มันเปิดออกเลย เขี่ยทีละตัวนะ เอาให้มองเห็นนะครับ มันจะลำบากตรงที่ต้อง คุมเฟรมให้มองเห็น ให้คุณผู้ชมเห็นนะครับ พยายามให้ใกล้ที่สุดนะ เขี่ยทั้ง6ตัวให้มันขนานกันนะครับ แล้วตัวเนี้ยที่นิ้วก้อยผมดันไว้เนี่ยพยายามดันไว้นะครับพอมันขนานกันแล้ว มันก็จะดันออกเองไอ้ตัวแกนกลางนะ จะพยายามเขี่ยช้าๆนะครับ ดันไว้นะ ต้องขนานกันครบ6ตัวนะครับ ผมเขี่ยตัวใส่เนี่ยใช้เวลานานกว่า ไอ้ตัวจริงอีกนะ <laughs> ได้แล้วนะครับ ออกแล้วนะมันขนานกันหมด นะครับ เห็นไหม ตัวสีทองทองเนี่ย เหล็กนะขนานก็คือมันหลุดออกจากแกนกลางหมดแล้วเราแค่หมุนตรงนี้ ปึ๊กออกแล้วนะครับเสียงช่างไพเราะ สนอหูเหลือเกินผมชอบเสียงมันมากนะครับ มันเป็นเสียงแห่งความสำเร็จของชีวิต อีกอย่างหนึ่งของคู่กันกับการสอนสะเดาะกุญแจก็คือดราม่านะครับ เฮ้ยมึงสอนแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะมีพวกโจรเอาไปไข นะครับงัดแงะตามบ้านผมบอกแล้วนะครับตั้งแต่ ต้นวิดีโอนะว่า จุดมุ่งหมาย จุดประสงค์ของผมคือต้องการให้ คุณผู้ชมเรียนรู้เพื่อที่จะ เอาไปใช้ไขในกรณีที่คุณลืมกุญแจไว้ในบ้านนะครับแต่ถามว่าผมสามารถที่จะไปห้ามได้ไหมถ้าเกิดจะมีใครเอาไปใช้ในทางที่ผิดผมไม่สามารถห้ามได้นะครับ ก็ ถ้าคุณเอาไปใช้ในทางที่ผิด ใครทำแบบนั้นคนคนนั้นก็จะมีความผิดติดตัวเองนะครับผมไม่เกี่ยวนะเหมือนกับคุณไปซื้อ ยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ เขาใช้สำหรับล้างห้องน้ำใช่ไหมคุณไปซื้อที่ร้าน นะร้านขายของชำใกล้บ้านคุณนะ แล้วบังเอิญว่าอกหักนะครับก็เอามาดื่มซะ ตายนะครับ ถามว่าคนขายน้ำยาล้างห้องน้ำนั้นผิดไหมไม่ผิดนะครับคุณเอาไปใช้ผิดวิธีเองนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าใคร เอาความรู้ที่ผม สอนเนี่ยเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับคนคนนั้นก็จะมีความผิดติดตัว คนเดียวนะครับผมไม่เกี่ยวนะ เพราะคนที่ไขเก่งไขเร็วจริงๆเนี่ยก็คือช่างกุญแจนะครับแล้วพวกช่างกุญแจพวกนั้นได้ไปเป็นโจร ไปโจรกรรมงัดแงะตามบ้านเรือนคนหรือเปล่าก็ไม่ใช่เห็นไหมครับไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่มีความรู้นี้เขาจะต้องกลายเป็นมิจฉาชีพตรงกันข้ามคนที่มีความรู้ เขาจะมีจรรยาบรรณนะครับเขาจะมี เกียรติยศศักดิ์ศรีในตัวมันจะมาพร้อมกับความรู้นั้นนะครับเขาจะไม่เอาความรู้นั้นไปใช้ในทางที่ผิดแล้วก็เอาไปทำให้ตัวเอง ดิ่งลงสู่หายนะแน่นอนนะครับติดตามชมรายการ salvia the Magician Escape Series ให้ดีนะครับจะมี การปลดล็อกจากพันธนาการมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อก กุญแจบ้านที่ผมสอนครั้งนี้นะครับ แล้วก็ ยังมีซีรีส์ แฮนด์คัฟกุญแจมือตำรวจอีกหลายชุดหลายตัวนะครับ หลายรูปแบบคอยติดตามกันยาวๆนะครับ ก็หวังว่าจะได้ทั้งสาระความรู้และความบันเทิงที่ผมนำมามอบให้ ขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอด สวัสดีครับ